วันเสาร์ไม่ได้ออกไปไหนตอนเช้าๆ แล้วก็เริ่มมีแดดแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เลยพามาสำรวจพื้นที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ อันนี้เริ่มต้นตั้งแต่รั้วค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประตูรั้วนะคะ ที่ขับขึ้นมาจากถนน ถนนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะที่พ่อกับแม่อยู่ ทางนี้ทางซ้ายมือเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของที่บ้านนะคะ นี่ก็คือทั้งหมด แล้วก็ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นทางเดินไปสวนมะกอกนะคะ หลังบ้าน แต่ว่าวันนี้หญ้ามันเริ่มสูงแล้วนะคะ ก็เลยยังไม่พาเดินไป สวัสดีค่ะทุกคนโป้เนี่ยเขาอยากจะโชว์ขนมสำหรับเทศกาลปาสกวาหรือว่าเทศกาลอีสเตอร์ที่อิตาลีนะคะ เขาก็เลยจะอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆดูค่ะว่าขนมอันนี้เรียกว่า
Colomba, Tre Marie.
เตรมาเลีย
Eh, senza canditi, con morbida uvetta sultanina.
อืม
Uvetta is uh, dry grapes.
อืม โอเค
Yeah.
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแกะขนมเทศกาลอีสเตอร์ของที่นี่กันนะคะ F
Because like a is like a, the, the bird.
like a bird.
Yeah, Colomba is like a pigeon.
Pigeon.
This one is almond. This one is a sugar.
อืม
Like a, the I don't know how to call it in English this one.
อ่า อันนี้เป็น เป็นน้ำตาลนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอัลมอนด์ เมล็ดอัลมอนด์ น่าจะเป็นไข่ขาวนะเนี่ยบนเนี้ย น่าจะเป็นไข่ขาว โอเค เดี๋ยวเรามาลองทานกันค่ะ
Almond.
อ๋อ เวลาเขาอบนี่เขาอบไปทั้งกระดาษเลย
Yeah,
ค่ะ
is stuck to the the cake is stuck.
โอเค งั้นเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ อืม
Try test.
อืม
Okay.
Dry grapes only, not have uh, canditi. I don't know how to say in English. Is the, the dry skin from the fruit.
อืม อืม
È buono, Nini, eh?
อืม
You wanna try?
Yeah, I try. นิดหน่อย
Nina.
อืม อืม
I love the almond.
อืม อันนี้กล่องนี้หนึ่งกิโลนะคะ กล่องใหญ่อยู่ อืม ก็อร่อยดีค่ะ
Wow.
แปลกดี
What?
วินเซนโตเหรอ อืม อืม
You stop?
อืม
You stop?
หนออะไรก่อนไม่โหอีทเลย
Well, you wanna finish.
No, just eat. อืม But I don't like white egg.
Why egg?
อืม this one อ่ะ
Is a sugar and uh, yeah.
อืม I don't like.
Yeah, because very sweet.
อืม
Yeah, don't worry.
อืม
Eat only one time for years.
อืม